สวัสดีเทรดเดอร์ทุกๆคนเลยนะคะ หลายๆคนที่เทรด Forex แล้วก็ใช้ TradingView นะคะ ก็คงไม่มีใครเนี่ยไม่รู้จักกับโบรกเกอร์ Pepperstone เจ้าดังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ที่สำคัญมีใน TradingView ด้วย วันนี้เนี่ยแอดก็เลยจะมาบอกขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ Pepperstone ปีล่าสุดปี 2024 แบบละเอียดเลยนะคะ ให้สำหรับเทรดเดอร์ที่สนใจแล้วก็อยากจะใช้งานกับโบรกเกอร์นี้กันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกลิงก์ใต้คำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ในหน้าหลักของเว็บไซต์ Pepperstone แบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะก็กดเปิดบัญชีเทรดจริงตรงนี้ได้เลยค่ะพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าการสร้างโปรไฟล์ค่ะ ให้เรานะคะทำการกรอกข้อมูลลงไปในช่องให้ครบถ้วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วคลิกถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมแล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะการสร้างโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราสร้างโปรไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาสร้างบัญชีเทรดกันต่อเลย ก็กดเข้าไปที่สร้างบัญชีเทรดจริงค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าบัญชีซื้อขายของเรานั่นเองค่ะ อย่างของแอดมินเนี่ยก็จะเลือกเป็นแพลตฟอร์มการเทรดของ TradingView ค่ะ แพลตฟอร์มนี้นะคะจะมีประเภทบัญชีให้เราเลือกแค่ประเภทเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน แต่บัญชีนี้เนี่ยมันจะมีค่า spread ที่แคบมากเลยนะคะ เริ่มต้นแค่0 pip เท่านั้นค่ะ ส่วน leverage นะคะสามารถเลือกได้1ต่อ200 แต่ถ้าเรานะคะอยากได้ leverage ที่มันสูงกว่านี้นะคะ เราต้องสมัครเป็น Pepperstone Pro กันก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เลือกสกุลเงินของบัญชีเทรด เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแบบสอบถามนั่นเองค่ะ จะเป็นพวกการจ้างงานแล้วก็รายได้ของเรานั่นเอง ให้เราเลือกกรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นกดดำเนินการต่อค่ะพอกดเข้ามาแล้วนะคะ ระบบจะมีแบบสอบถามนะคะสำหรับประสบการณ์การซื้อขายของเราค่ะ หรือก็คือประสบการณ์การเทรดของเรานั่นเองนะคะ ว่าเราเนี่ยเทรดมานานแค่ไหนแล้วนะคะ เราก็เลือกตอบได้เลย อันนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะหน้าถัดมานะคะก็จะเป็นหน้าแบบสอบถามความเหมาะสมนั่นเองค่ะ ก็ให้เรานะคะกดเริ่มทดสอบได้เลยค่ะ ทางระบบนะคะก็จะมีแบบสอบถามให้เราเลือกตอบค่ะ ใครจะตอบตามแอดก็ได้เช่นกันนะคะ พอเราตอบเสร็จแล้วนะคะ ก็กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ จนถึงคำถามสุดท้าย แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะและในหน้านี้นะคะก็ให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลที่อยู่นะคะ ที่เป็นที่อยู่เดียวกับทะเบียนบ้านที่เรายื่นในขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ ทุกคน พอกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ ระบบนะคะก็จะเข้ามาที่หน้าการสมัครแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลย ในหัวข้อประกาศนะคะ ให้เราเลื่อนจอลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม แล้วกดถัดไปค่ะพอเรากดมาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปเช็คที่อีเมลที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ จะเห็นอีเมลที่ทาง Pepperstone เขาได้ส่งมาให้เรานะคะ เราก็คลิก Confirm my email ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดเลือก SMS ค่ะ จะได้ให้ระบบของทางโบรกเกอร์เนี่ยเขาส่งรหัสยืนยันมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ พอเราได้รับรหัสแล้วก็กรอกลงไปได้เลยค่ะทุกคน ระบบนะคะก็จะทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ของเราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการอัปโหลดเอกสารแล้วค่ะ ให้เราเนี่ยคลิกที่เริ่มต้นตรงนี้ได้เลยค่ะระบบนะคะก็จะมีการขอเอกสารระบุตัวตนเนี่ย2อย่างด้วยกันค่ะ จะมีเอกสารระบุตัวตนนะคะที่ออกให้โดยราชการนั่นเองอย่างพวกบัตรประชาชนนะคะ และหลักฐานที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็สามารถเลือกส่งเอกสารตามที่โบรกเกอร์ได้กำหนดไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเรายื่นบัตรประชาชนนะคะ ก็แนบไฟล์รูปด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ ต่อไปนะคะก็เลือกเอกสารหลักฐานแสดงถิ่นที่พักอาศัยค่ะ ก็แนบไฟล์ทะเบียนบ้านของเราได้เลยนะคะ ที่เป็นไฟล์ภาพแบบชัดเจนนะคะทุกคน เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อค่ะพอเราอัปโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดส่งได้เลยนะคะ ทางโบรกเกอร์เนี่ยก็จะใช้เวลาตรวจสอบสักพักหนึ่งค่ะ อย่างของแอดมินนะคะ ทางโบรกเกอร์เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบโดยประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ การเปิดบัญชีกับ Pepperstone ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเราส่งเอกสารผ่านเนี่ยทางโบรกเกอร์นะคะก็จะมีการโทรมาสอบถามการเปิดบัญชีของเราด้วยค่ะ ถือว่ามีความใส่ใจลูกค้าพอสมควรเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนการเปิดบัญชีก็อาจจะมีการตอบคำถามที่มันเยอะไปนิดหน่อยนะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวของแอดแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่าระบบขั้นตอนของเขาเนี่ยโอเคมากๆ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะ ติดปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ